โอเคนะครับ เรามาลองดูกันนะครับ ว่าจะเข้า Roblox ได้กันไหมนะครับ กดเข้าไปเลย ปิ้ง เข้าได้แล้วนะครับพี่น้อง ในมือถือครับพี่น้อง ไอศครีมเหรอ นี่ไงเอาไปเลย ไอศครีมอีกแล้ว ในวาเย็ดเป็ด โอ้โหพี่น้อง เขาเล่นได้แล้วพี่น้อง
Oh my god ชิ้นอะไรเนี่ยพี่น้อง
ก็เราจะบงไปนะกันนะครับ น้องๆเห็นภาษาอังกฤษทางบนไหมครับ ที่ผมแปลครับ
ยินดีต้อนรับกับ Roblox กำลังจะกลับมาออนไลน์ ขอขอบคุณที่อดทนรอในขณะนี้เรากลับมาสู่ภาวะปกติแล้ว มันจะเล่นได้แล้วเหรอพี่น้อง พี่น้องคลิปนะครับพี่น้อง Oh my god.